คู่เอกของรายการนะครับ ฝ่ายแดงครับ
คู่นี้กระดูก
เพชรไม้งามลูกเมืองเพชรครับ
ประสบการณ์มวยเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันเลยทีเดียว
ฝ่ายน้ำเงินพลังเพชรสอสว่างยิมครับ
กลับมาหายใจไว้ โชว์ฟอร์มไว้สวยทั้งคู่ แดงรุ่นพี่น้ำเงินรุ่นน้องรูปร่างใกล้เคียงน้ำหนักใกล้เคียงกันเลย
ถูกต้องครับ
แดงมีทีมงานลูกเมืองเพชรขึ้นถอดมงคลน้ำเงินมี
ฝ่ายแดงพลังเพชรลูกเมืองเพชรครับ
คุณสายัมสินปลูก
ฝ่ายแดงเพชรไม้งามลูกมีเพชรครับ
ขึ้นถอดมงคลเองเลยทีเดียว วันนี้ต้องขอบพระคุณหัวหน้าค่ายทั้งสองขอบพระคุณคุณกล้าเมืองเพชรวันนี้
ฝ่ายน้ำเงิน พลังเพชรสอสว่างยิมครับ
ทั้งช่วยดูแล คู่มวยตอนเช้าแล้วก็ประกบมวยช่วยโปรโมเตอร์ปั๊มเนี่ยแล้วก็ป๋าเริง
แดงเพชรไม้งามลูกเมืองเพชร
ขอบคุณสายเหลี่ยมสินปุวันนี้เดินทางมาจาก
น้ำเงิน พลังเพชรสอสว่างยิมครับ
โคราชทั้งสองรอบเลยทีเดียวเมื่อเช้าแล้วก็ตอนเย็นอีก
คู่นี้แดงเนี่ยล่าสุดชนะเพชรมงคลสอสว่างยิมนะน้ำเงินนี่พลิกเลยช่างเปาพลิกเลยลมหนาวสจหลายขอนแก่นนะถูกใจเซียนแม่เลยทีเดียว
วันนั้นน้ำเงินเนี่ยกลับมาหายใจครั้งแรกนี่ น็อก ชนะน็อกลมหนาวสจ หลายปาจีนที่อำเภอมันจาคีรีขอนแก่นวันนั้น วันนี้โคจรมาเจอกันที่นี่เลย อำเภอมวกเหล็กจอมบูจอมทรหดเนี่ยไม่ต้องห่วงแดงเนี่ยต่อยแล้วเนี่ยไม่เคยเอาเปรียบแฟนมวยเฮ้ยเอาแล้วโอ้โห ทักทายแรงไปนิดนึงกรรมการลูกโลดจิตภัยสับนับเลย โดนนับไปแล้ว น้ำเงินพลังเพชร แดงเพชรไม้งาม โอ้ปวดเพี้ยนแถวก้านคอเลยพลังเพชร พลังเพชรหรือไวท็อป
คู่ต่อไปคู่เอกยอดมงคล ยอดพยัคฆ์มารอครับ ไปกับ 6,000 ปีเตอร์วุฒ
รุนแรงรุนแรงทั้งคู่เอาแลมโบ้ดูแลมโบ้คู่นี้
เอาแล้วใจให้แล้วใจให้แล้วเอาไป
โอ้ยเอาแล้วโมโหแล้วเอา
ถอย แกถอยไม่ได้แล้วช่างเปาถอยไม่ได้แล้ว
ประเภท แม่บ้านนาวันนี้ แม่บ้านนาอยู่ไหนแม่บ้านนาอยู่ไหน
มันถอยไม่ได้แล้วถูกใจหลงต่อเลย
โอ้ยเอาแล้ว คู่นี้ประเภท โหดโหดด้วยกันนะ มาหยามก้านคอมาหยามก้านคอแล้วเอา โมโหเลยเพชรไม้งาม
เอาแล้วช่างเปาหนังชีวิตนะ ระบบหายใจดีพอกันนะ แดงนี่4-5 ไฟแล้วกระจอโพลูกพระบาทตั้ง พลัง ดู หนังชีวิตอ่ะ อ่านอนาคตอ่านอนาคตเอาไป น้ำเงินนี่สายเหลี่ยมสอสว่างยิมแดงลูกเมืองเพชร เอาหยุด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 เอา
โอ้ อ้าว นิดหน่อยนิดหน่อย แดงมีกล้าเมืองเพชรเข้าไปติวเข้มน้ำเงินมีสายเหลี่ยมเส้นปูแล้วก็ทีมงานจากโคราชวันนี้ ขอบพระคุณเลยนะนำมวย
ฝ่ายแดงเพชรไม้งามลูกเมืองเพชรครับ ฝ่ายน้ำเงิน
มาช่วยโปรโมเตอร์ป้าแก่ป้าเลิน
พลังเพชรสอสว่างยิมครับ พลังเพชรได้นับ8ไปแล้วนะครับยกแรกจากการเตะก้านคอครับ อย่างไม่ทันตั้งตัวครับ
นักมวยชกเสร็จรับค่าตัวที่ป๋าแกะเลยนะครับนะฮะตรงมุมน้ำเงินนะครับตรงมุมน้ำเงิน นะครับ คู่ต่อไปนี่ ซุ่มเจอซ่อนนะช่างเป่าคู่เอกอะนะ เพราะว่าทั้งคู่มีรายการกทมขึ้นเนี่ยก็ต้องนะตามนี้แหละ ยอดมงคลสอพาโชคกับยอดพยัคฆ์สอสว่างยิมมี
คู่ต่อไปยอดมงคลสอพาโชคกับยอดพลักษณ์สอสว่างยิมนะครับคู่ต่อไปเป็นคู่เอกเหมือนกันครับ
เดิมพันไปกับ 6,000 ด้วยนะคู่เอก
โอ้ขอโทษครับโม โอ้เหนื่อยจังเลย อ๋อ มายัง โอ้โห ตัวอะไร
ขอบคุณสายเหลี่ยมศิลปุนะนำมวยมาช่วยตลอดเลยไกลและไกล แล้วก็ขอบคุณทีมงานลูกเมืองเพชรด้วย พรุ่งนี้เปรียบมวยก็มีปากช่องนะครับหนองบัวแว่นแล้วก็อีกที่เสริงสางคอนบุรีนะครับเสริงสางของ นาซีเล็กนะครับ
ยกที่3เอ้ยที่2ครับ ยกที่2ครับฝ่ายแดงเพชรไม้งามลูกเมืองเพชรครับฝ่ายน้ำเงิน พลังเพชรสอสว่างยิมครับยกที่2ครับ พลังเพชรได้รับ8ไปแล้วครับ
ยกที่สอง
เป็นแม่งามปลูกแล้วเพราะว่า พลังเพชรคอยเกี่ยวคอยเท
ดูนะครับดูนะครับ
ดูเป็นหนังชีวิตนะช่างเปาคู่นี้
ทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้น
ยังไม่แน่ไม่นอนนะดูดีดูดีอยู่อะ เพราะว่าเข่าเจ้าเพชรแม่งามนี่ก็แหลมเลยทีเดียว เสียไป ตีไป
เอาแล้วเอาแล้ว
ต่อไป
เอาแล้ว
ตีไป เอาให้สนุกเอาให้สนุก
แฟนๆนี่ลุ้นตลอดเลยทีเดียว
เอาให้สะเทือนหนองต่อไปเลย
โอ้ยแกบูสะบัน บูสะบัดหันแล้วโอ้
โอ้ถีบ ถีบ โอ้โหสามลูกถีบซ้อนๆ
กระแทกขวาไปทีนึง
ถีบสวยจริงๆครับ หลายหลายหลายมาก
สมศักดิ์ศรีผู้เอกสมศักดิ์ศรีผู้เอกแลมโบ้คนนี้เอา
โอ้เหลี่ยมดีต่างหากเอ้า ถีบอีก สุดยอดเอาไปเลยถีบ ถีบ
โดนทีไป
ถีบ
ทำท่า จุกไปกันแล้วลูกทีเนี่ยสำคัญนะ
บอลจะดักตลอดเลยทีเดียว
ไอชุดบ่ใหม่ซ้ำๆโอ้ยจบเลย
ไม่ไหวไม่ไหวเอา
จบเลย น็อกยกสองครับจบเลยครับ
พลังเพชร
พลังเพชรสอสว่างยิมชนะน็อกยกสองครับจบแล้วครับ
สอสว่างยิม
มวยได้เกลือ
วันนี้เกมก็น็อกเอาไปในยกที่สองเท่านั้นขอบคุณ
เหลือเชื่อครับ ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
คุณสายเดียมสิงห์สุขขอบคุณ
ปรับโฟกัสก่อนหนึ่งสองสาม
ทีมงานลูกเมืองเพชร ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
หนึ่งสองสามเรียบร้อย
รับรางวัลพิเศษ ไว้ท็อป
โอ้โหน็อกยกสองเองอ่ะมาทางนี้ลูกมา แป๊บหนึ่งครับ โอ้สุดยอด เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ